เลขอะไร
เลขเก่ามันหายไปแล้วอ่ะ
เลขเก่าหายเหรอ ต้องลองใหม่ เอาใหม่ท่านผู้ชมเนาะตอนนี้
ที่ฉีดก็ขึ้นเป็น57ชัด
เมื่อกี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างนี่ ได้ยินเสียงไหม ไม่แน่ใจว่ามีเสียงหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อน ท่านผู้ชมตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่วัดสามพรานอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นขอน อันนี้เป็นพ่อตะเคียนเงินกับแม่ตะเคียนทองอยู่ฝั่งนู้นนะ อยู่ฝั่งนู้นนะครับชมนะ เราก็จะมาขอเลขให้กับท่านผู้ชมทุกท่านดูนะว่าวันนี้จะได้เลขอะไรนะครับลองรับชมไปพร้อมๆกันนี่แหละเนาะ ก็เดี๋ยวจะลองส่องหาก่อนนะท่านผู้ชมนะว่าจุดไหนจะเป็นเลขที่จะให้ท่านผู้ชมมาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันครับ วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ฝนตกแรงเหมือนกันท่านผู้ชมเนาะมาวันนี้นะฝนตกแรงมากท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงฝนตลอดเวลาเนาะ
ใช่
ฮะ นู่นไง ตกใจหมดเลย ตัวมันเริ่มเลยเมื่อกี้มาถึงตรงเนี้ย
นี่ฝนนะ
ดูท่านผู้ชมดูดิตัวใหญ่มากเลยดูดิ โอ้ยตกใจมากเลย มาแล้วโชคลาภโชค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  ไปแล้วท่านผู้ชมตัวใหญ่มากเลย ท่านผู้ชมสังเกตเนาะเลขจะเยอะมากเลยบนตัว ของขอนเองเนี่ยเห็นไหม เลขเยอะมากเลยนะ เราก็เลยจะต้องหาจุดที่ไม่ใช่จุดที่เป็นเลขการตีทะเบียนเนาะ แล้วมาที่นี่3ครั้งท่านผู้ชมเนาะหลุดไป1ครั้งรอบที่แล้วเองท่านผู้ชมเนาะเราก็ คาดว่ารอบนี้น่าจะเข้าอีกท่านผู้ชมเนาะรอบที่แล้วเรา ไม่ได้เข้านะ หลุดไป1รอบท่านผู้ชมเนาะที่มาที่วัดสามพรานแห่งนี้นะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านยังติดตามรับชมกันต่อไปท่านผู้ชมเนาะก็ที่นี่พามาส่องเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลขอะไรเนี่ย พอมันเป็นไฟแล้วมันก็สะท้อนแสงอะ เนาะ หาเลขอะไรดีท่านผู้ชม กำลังส่องหาเลขให้อยู่นะ เอาจุดไหนดีนะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมรูปเอาจุดตรงนี้ดีกว่าเนาะ เอาเขตแนวนี้ดีกว่าเนี่ยมีพอมองเห็นอยู่นี่นะ น่าจะได้ปะ น่าจะได้เลขอยู่ท่านผู้ชมเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง ทาแป้งเนาะอ่ะพี่เล็กถือฝั่งนี้ผมหน่อย เอาฝั่งถือให้หน่อย โอเคนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะใช้ น้ำหอมฉีดก่อนเนาะ เอาน้ำหอมลงก่อนแล้วกัน อ่ะจุดนี้พี่เล็ก ส่องมาอย่างนี้ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง สาธุ นี่เป็นน้ำหอมนะท่านผู้ชมเนาะเราก็พรม เผื่อจะมีเลขอะไรขึ้นบ้างท่านผู้ชมเนาะ
57
ฮะ
57
57เหรอ
อืม
เฮ้ยเหมือนจริงเหมือนจริง 57มีตัวหน้าด้วยนะแต่ตรงนี้เหมือน57เลยเปิดไฟหน่อยได้ปะ
อืม
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟ ท่านผู้ชมแป๊บนึงนะ เมื่อกี้
เห็นอยู่ลางๆ
เหมือนเลข3เลยดิเนี่ย357เลยเนาะ สาธุท่านผู้ชมผมลองเอาลงอีกรอบนึง อันนี้เป็นน้ำหอมนะครับเป็นน้ำหอม กลิ่นนี้นะ <laughs> สาธุ เจ้าแม่อาจจะชอบกินแบบนี้ท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ตามด้วยแป้ง โปรเทคท่านผู้ชม <laughs> สาธุ
ต้องยังไง
นะ เอามาแล้วเอานี้แหละ อ่ะใครดูนะท่านผู้ชมเนาะผมจะรูปให้ดูท่านผู้ชมพี่เล็กส่องมาทางนี้ส่องมาตรงนี้ ดูนะครับ
น้องหายไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่แหละ ที่ท่านผู้ชมดูในมือผมนะว่าจะมีเลขไหมผมก็ลองป้ายดู
ไม่มีแล้วเลขหายหมดเลย
นี่ เดี๋ยวจะลองรูปดูก่อน
เอามา
อ้าวท่านผู้ชมขึ้นแล้วพี่เล็กเห็นไหม เห็นไหม เลขอะไรนี่ เลขอะไร เลขอะไร
เลขเก่ามันหายไปแล้วอะ
เลขเก่าหายเหรอ ต้องลองใหม่ เอาใหม่ท่านผู้ชมเนาะตอนนี้
ที่ฉีดปุ๊บก็ขึ้นเป็น57ชัดเลย
เมื่อกี้เห็นเป็น57เนาะ อ่ะลองดูท่านผู้ชมเมื่อกี้เราเห็นกันอยู่นะ เลขหายไปท่านผู้ชมเนาะ
เออ
กลับมาแล้วท่านผู้ชมเลขมาแล้ว เป็นเลขอะไร มีเลขอยู่นั่นเนี่ย
นี่ไง
แต่เมื่อกี้เงาดำๆชัดก่อนเนาะ เมื่อกี้ ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรกันตอนนี้ท่านผู้ชม ลองลงแป้งเนาะ
ตรงแป้งไม่เห็น
เห็นไหม นี่แหละ เห็นไหมเนี่ย เห็นอยู่เนาะ อ่ะผมรูปให้ อ่ะตีกันท่านผู้ชม มีใครตีเลข เห็นเป็นเลขอะไรกันบ้าง กลายเป็นเลขอะไรเลข8เหรอ เหมือน8เหมือน3เหมือน8เนาะ นี่มันเลขอะไรเมื่อกี้ตัวแรกที่เห็นเป็นเลข 7รอบแรกเป็นเลข7นะครับ57ตอนนี้กลายเป็นเลข8ละ
ไม่น่าแป้งลงหรอกแรก
ท่านผู้ชมผมจะลูบแป้งออกเหมือนพี่เล็กบอกก่อนนะ อ้าวท่านเห็นเป็นเลขอะไรกัน
เป็น57เห็นไหม
นี่นะ3ตัว ตัวหน้าไม่รู้เป็นเลขอะไร อันนี้เป็น5เหรอ
เออ57ชัดเลย
57 57นะ57ก็ได้นะ จริงๆมันออกเป็นเลข5แล้วเนี่ยเลข5 5กับ7 57หรือว่า32ก็ได้นะเนี่ย น้องพี่เล็ก เหมือน32เหมือนกันเหมือน8นะตัวอะไรอ่ะ
นี่อย่างเงี้ย เนี่ย57จะยืนขึ้นมาดิจะยืนมาถ่ายดิ
อ้าวท่านผู้ชมดูมุมตรงที่ผมอยู่นะนี่เลขอะไร นี่นะท่านผู้ชมนี่นะที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะ ที่เราเห็นเลขนะ เลขอะไร ท่านผู้ชมเห็นไหม มีชัดกว่าปะ ท่านผู้ชมเราไม่ได้ตีเอาตัวเลขตรงนี้นะเอาตรงนี้นะที่เราเห็นเลขเองนะผู้ชมเนาะนี่อุ้ย57ว่ะ ชัดเลยนี่ ดูดิ
ดูตาเปล่า57ชัดเลย
57เลยอะท่านผู้ชม ดูแสงแบบนี้เป็นไงบ้าง มันเป็น57นะ บางคนอาจจะเห็นเป็น52หรือ32ได้นะ แต่ตอนนี้เห็นเป็น57 ใช่ไหมพี่เล็ก ชัดอยู่เนาะ ท่านผู้ชมดูนะเนี่ยนะ เห็นไหม เนี่ยท่านผู้ชมเลขนี้นะ ที่เห็นเองอ่ะเมื่อกี้เห็นไหม เหมือน5เหมือน7เหมือน3เหมือน2แต่57ชัดกว่า57หรือ32ก็ได้นะ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะลองพิจารณาดูนะว่าเลขอะไรกันนะ ท่านผู้ชมดูนะครับเลขนี้นะครับเลขนี้นะที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะท่านผู้ชม ลองตีและลองคอมเมนต์มาเด้อใครเห็นเลขอะไรกันบ้างท่านผู้ชมผมก็ส่องให้ดูแล้วนะครับวันนี้พามาที่วัดสามพรานท่านผู้ชมเนาะ ได้เลข2ตัวเองเหรอ ท่านผู้ชมเนาะแต่ตัวหน้าเนี่ย ไม่มั่นใจนะเป็นเลขอะไรท่านผู้ชมเนาะตัวเนี้ยที่มันขีดขีดเดี๋ยวนี้ อาจจะเป็น0ก็ได้มั้งนี่
ตรงนี้ดูเป็นเลขสี่
4เหรอ ไหนเนี่ยเหรอ
มาดูไกลๆตรงนี้เป็นเลขสี่
4เหรอ พี่เล็กเห็นเป็นเลข4นะ
เลขสี่ตัวเดียวโดด
ตัวนี้เหรอ ตรงไหน
มันจับอันนี้เอาแกไปดูเห็นไหมไปลุกขึ้นดู
เดี๋ยวนะ
สีลางๆแต่สี่สวยมากเลขสี่สวยมาก
มันตะแคงข้างเหรอ
เนี่ยที่มันวงกลมเนี่ย
อ๋อสีด้านบน
เนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ย
เห็น แล้วเห็นแล้วนี่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะ
สี่
ตัวนี้ใช่ไหมพี่เล็ก
สี่
4ลางๆดำๆเห็นไหมตรงนี้นะเนี่ย
สี่สวยมากเลยนะ
4 ใช่เลขชัดมากเลย3 2ก็ได้ตรงนี้ นะ57 4 3 2หรือ4 5 7ใกล้เคียงกันหลายเลขเหลือเกิน
โอ้เลขสี่สวยอ่ะ
เลข4ชัดมากท่านผู้ชมผมเห็นแล้วผมเห็นเหมือนที่พี่เล็กบอกแล้ว
ชัดมากเลยอ่ะ เนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ใช่ ใช่พี่เล็ก
สี่
ถ้าเปิดไฟไม่เห็นเนาะ
ไม่ตา
เปิดไฟไม่เห็นนะผู้ชมเห็นปะ
ไฟไม่เห็นตาเปล่าก็ไม่เห็น
ตาเปล่าก็ไม่เห็นในกล้องก็ไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าปิดปุ๊บชัดเลยท่านผู้ชมขึ้นมาเลย นี่เลข4นะนี่ตรงมุมนี้นะเลข4นะเนี่ย แต่ดู ต้องหันทางมุมนี้เนาะนี่ใช่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม ถ้ามาหันมุมนี้จะชัดเลยนี่
ออกมาหน่อย นั่นแหละ
นี่ครับนี่ฮะ
4 5 7
ชัดเลยนะท่านผู้ชม ชัดจริงๆท่านผู้ชมเลข อ้าวใครที่รับชมอยู่ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวผมตั้งแช่ไว้ก่อนแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมนะดูแล้วกันว่าเป็นเลขอะไรท่านผู้ชมถ้าเห็นเลขอะไรที่ท่านผู้ชมคิดว่า เป็นเลขที่แตกต่างจากที่ผมหาเนาะก็ลองตีคอมเมนต์กันมาแล้วกันว่ามันเป็นเลขอะไรกันบ้างผมก็เห็นตามนี้นะท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านอาจจะเห็นที่แตกต่างท่านผู้ชมเนาะผมก็ อยู่ตรงนี้ด้วย ความชัดเจนตรงแสงน้อยๆท่านผู้ชมเนาะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ ชัดแค่ไหนสำหรับทุกๆท่านเนาะ แต่สำหรับผมเองอะผมเห็นตรงนี้ ชัดตามนี้นะ57ตัวดำๆนี้นะ57ตัวนี้เห็นเป็นเลข4นะท่านผู้ชมแต่ต้องหันกล้องมาทางนี้เห็นปะ นี่มันเงาดำๆอยู่ตรงนี้ใช่ปะ57ก็ได้ท่านผู้ชมเนาะแล้วแต่ใครเห็นเนาะ ดูดีๆนะครับดูดีๆเนาะ ท่านผู้ชมดูกันยาวๆไปก่อนนะผมจะตั้งไว้อย่างนี้นะ
เลขสี่ชัด
ชัดใช่ไหมฝั่งพี่เล็กชัดใช่ไหม
เออ
นี่นะท่านผู้ชมเอาพี่เล็กชี้หน่อยเลข4ชี้ไม่ถึงแล้ว
นี่เลขสี่
เลข 4นะครับตัวนั้นเลข4นะที่พี่เล็กเห็นนะครับแล้วก็มี5กับ7 5 7นะครับอีตัว57นี่แล้วแต่คนจะเห็นเนาะพี่เล็กเนาะ บางคนอาจจะเห็นเป็น32ก็ได้เนาะ52ก็ได้ท่านผู้ชมเนาะแต่เรา ชัดในสายตาเราคือ4 5 7ท่านผู้ชมเนาะ4 5 7ตรงนี้นะ ดูดีๆนะครับดูดีๆเนาะท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ สังเกตกัน นานๆนะว่ามีเลขอะไรบ้างท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมผมลองเปิดไฟท่านผู้ชมได้สังเกตกันนะ ว่าตัวที่เห็นดำๆเนี่ยเป็นตัวเลขอะไรกันบ้างท่านผู้ชมเนาะลองดูกันนะ เห็นไหม ชัดหรือเปล่า ก็ท่านผู้ชมบางท่านก็แนะนำมาเนาะท่านผู้ชมนะว่าให้ผมวางไว้นานๆหน่อยบางท่านก็จะบอกว่ายังดูไม่รู้เรื่องเลยท่านผู้ชมเนาะผมก็ขยับหนีแล้วอะไรเงี้ยท่านผู้ชมผมก็แชร์ให้ดูก่อนท่านผู้ชมเนาะ มือมันก็ไม่นิ่งไงท่านผู้ชมเนาะ เป็นไงท่านผู้ชม เนาะเราก็แช่ให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะเนาะเห็นเลขหรือเปล่าท่านผู้ชมเห็นเลขกันไหม เห็นเลขไหมครับ ท่านผู้ชมผมจะลองปิดไฟดูนะครับว่าจะเห็นเป็นเลขอะไร นี่นะครับท่านผู้ชมเลขจะเป็นแบบนี้เลยนะ ถ้าเอียงซ้ายเรามาทางนี้นิดนึงนะพี่เล็กบอกเห็นเป็นเลข4อยู่ด้วยท่านผู้ชมเนาะ เห็นกันเนาะท่านผู้ชมเห็นไหม นะท่านผู้ชมชัดหรือเปล่าในระหว่างที่เราปิดไฟอยู่ท่านผู้ชมเห็นเลขหรือเปล่าชัดไหม นี่นะครับท่านผู้ชมวันนี้เราพามาอยู่ที่ วัดสามพรานท่านผู้ชมเนาะก็ฝาก เลขนี้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราด้วยท่านผู้ชมเนาะวันนี้เราพามาที่วัดสามพรานเนาะก็พา มาขอเลขกันที่นี่ท่านผู้ชมด้านในวันนี้มีงานศพด้วยแล้วมั้งดูท่า เนาะมีคนเข้าออกอยู่อ่ะมีไหม แต่พวกเราพวกพม่ามาจากไหน
เป็นพนักงานน่าจะมีรู้ไหม
เหมือนมีเดินเข้าเดินออกกันอยู่นะท่านผู้ชมนะก็ไม่แน่ใจว่าข้างในมีหรือเปล่า พี่เล็กดูจุดนี้ให้หน่อยดิ นะมีเลขปะ เห็นไหม ข้างหน้า นี่ในกลมๆตรงนั้นนะ นี่ท่านผู้ชมนะที่เราส่องให้ดูโอ้โหท่านผู้ชมชัดมากเลยมุมนี้ชัดจริง ชัดมาก ดูดิ มันเป็นเลข5นะจริงๆแล้วมันเป็นเลข5ท่านผู้ชมเนาะ5 5กับ7นะตอนแรกที่พี่เล็กเห็นนะ เริ่มแรกเลยเห็น5 7ชัดมากเลยท่านผู้ชม นี่อย่าลืมเลข4นะครับ4อย่าลืมตัดด้วยนะ ชัดจริงท่านผู้ชมเนาะ นี่เลขอะไรเอ่ย มีเลขเปล่าไม่มีแล้วมั้ง ไม่มีแล้วนะเห็นเลขตามนี้ท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละท่านผู้ชมเนาะเราก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมตอนที่ผมนั่งอยู่เนาะผมก็เล็งมาเห็นตรงนี้ท่านผู้ชมเนี่ยมีเลขอยู่ เลขอะไรนะ มีเลขอยู่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชมมีเลขอะไรอยู่ไหม เห็นปะ เลขอะไรตรงนี้ก็ชัดอยู่นะเนี่ย เห็นไหม23เหรอ2 3 1 7หรือ9ตรงนี้ ค่อนข้างชัดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เหมือนเลข2ตัวเริ่มเลยไหมท่านผู้ชมเห็นไหมในเลข2นะ เนี่ยเลข3 2 3 7 1 2 3หรือเปล่าหรือยังไง3ตัวเลยเนี่ย ชัดอยู่นะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหม ท่านผู้ชมผมเห็นเลขจุดนี้อยู่นะนี่ตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองลงแป้งให้ท่านผู้ชมได้ดูนะจุดนี้นะครับ ลองดูท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ลองดูให้แห้งนะท่านผู้ชมจะเป็นเลขอะไรครับก็ยัง เมื่อกี้ส่องไปตอนแรกเห็นอยู่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะ เมื่อกี้ค่อนข้างชัดนะท่านผู้ชมเลขตรงนี้นะค่อนข้างชัดเลยนะ มีเลขอะไรบ้างท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะ นี่หรือเปล่า แต่เมื่อกี้นี้ตอน ยังไม่ได้ลูบแป้งยังไม่ได้ฉีดน้ำหอมมีเลขขึ้นอยู่ท่านผู้ชมนะตอนนี้ เป็นแบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวรอแห้งท่านผู้ชมคอยดูนะผมจะเอาแป้งลง ลองเอาแป้งลงกันท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูนะ มีเลขอะไรบ้าง พอดีอยู่พื้นที่ตะแคงนะท่านผู้ชม จุดนี้นะครับจุดนี้นะ เดี๋ยวผมลองถูก่อนนะ เมื่อกี้เลขขึ้นค่อนข้างชัดท่านผู้ชมตอนที่เรา ยังไม่ได้ลงแป้งเนาะ เดี๋ยวดูนะครับ ตอนนี้มีใครเห็นเลขอะไรบ้าง ดูนะครับมีเลขอะไรอยู่ มันเลข6เลข2เหรอ มันเลข2ตรงนี้เหมือนกันท่านผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมลองขัดดูก่อน เห็นไหมครับมีเลขอะไรบ้างเห็นไหม เห็นกันหรือเปล่า เลข6อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม6 5 6 5อยู่ท่านผู้ชมนะ มี6มี5นะ เห็นหรือเปล่า ท่านผู้ชมเห็นไหม มี6มี5มี2นะครับ6 5 2ท่านผู้ชมเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ผมเห็นเป็น6 5 2ท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้เลข6ใช่ไหม ตัวนี้เลข5นะครับนี่เลข6เลข5ตัวนี้เลข2 6 5 2อันนี้เลข3เปล่าตัวเล็กนี่3เปล่า6นะครับเลข5นะตัวนี้เลข2นะเห็นไหม นี่ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า อันนี้เหมือน5 2ติดกันเลยท่านผู้ชมนี่5กับ2ติดกันเลยเห็นไหม ตรงปลายนี้เห็นไหม5กับ2นะ5 2 6 3 4ตัวท่านผู้ชม6 6 5 6กับ5แล้วก็มี3มี2ด้วยนะ เลขติดกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่5 2ใช่ไหมติดกันเลย เห็นไหม5กับ2ตรงนี้ติดกันเลยเห็นไหมครับเห็นไหมตรงนี้นะ ท่านผู้ชมลองสังเกตกันก่อนท่านผู้ชมสังเกตกันนะครับ จุดบริเวณนี้นะครับทั้งหมดนี้นะบริเวณนี้นะครับที่ผมเห็นเลขอยู่เนาะ มีเลข5 2ด้านข้างเห็นไหม5กับ2ด้านบนนิ้วผมเป็นเลข3ใช่ไหม ใต้นี้เป็นเลข6นะครับ มุมนี้ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า มีเลข5อยู่ด้วยนะฮะเลข5นะครับ ไฟอาจจะสว่างเกินไป ฉันตกใจมันพี่เล็ก นี่มันมีเลขอยู่พี่เล็กตรงนี้ในกล้องใช่ไหม แต่กล้องมันเงยไม่ได้มันได้เห็นว่าไหน52ติดกันเลยไหม52แล้วตรงนี้เป็น6กับ9คู่กันเห็นไหม เนี่ย6กับ9คู่กันในตรงนี้ นี่ตรงนี้บนนี้เป็นเลข3ตรงปลายนิ้วใช่ปะ อันนี้คนดูอาจจะเห็นเป็นเลข หลายตัวอยู่มีเลข8อยู่ด้วยเห็นไหมนี่เลข8อยู่บนนี้ใช่ไหม แต่ผมตีสรุปเลขท่านผู้ชมเนาะก็มี5 2 3 6 5 2 3 6นะในจุดนี้นะหลายๆท่านอาจจะมองไม่เห็นเนาะ ลองสังเกตกันดีๆแล้วกันว่ามีเลขอะไรบ้างเนาะเราจะลืมตีคอมเมนต์มา ด้วยนะครับว่าเป็นเลขอะไรท่านผู้ชมเนาะผมก็ฝากจุดนี้ไว้อีกหนึ่งจุดท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเนาะเมื่อกี้เราก็สรุปเลขให้กับผู้ชมทุกท่านได้รับชมเนาะมี2จุดนะท่านผู้ชมเนาะจุดแรกเราได้เลข 5 7 4 4 5 7ท่านผู้ชมเนาะจุดที่2เราเห็นเลขที่เป็นเลข52ท่านผู้ชม52 63นะครับ5236ท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นเลข2จุดนะให้ท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะจุดนี้ก็เป็นแม่ตะเคียนวัดสามพรานท่านผู้ชมเนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับโชค ในรอบต่อไปนี้นะครับว่าเราจะเอาเลขนี้ไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านก็อย่าลืมได้รับโชคแล้วก็อย่าลืมนะครับไปทำบุญกันด้วยท่านผู้ชมเนาะก็วันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยท่านผู้ชมเนาะวันนี้มาอยู่ที่วัดสามพรานแล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับและอย่าลืมติดตามด้วยนะครับว่าเราจะไปที่ไหนอีกบ๊ายบายครับ